สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้านสายลุยจ้า วันนี้ก็เสร็จงานภาคเช้านะคะ ก็หิวโหยเช่นเคย แล้วก็ตามสไตล์ละค่ะ ตามสไตล์ความอร่อยของนางงามจ้า พาชิมค่ะ พาชิมนี่เลย นี่เลยจ้า ปลาเกล็ดขาวต้มยำแห้งนางงามนะคะ ตัวเนี้ยปกติจะทานเล่นค่ะ แต่ตอนเนี้ยได้เมนูใหม่ก็คือ เราเอามาทำเป็นข้าวผัด อร่อยมาก บอกเลยค่ะทำคล้ายๆข้าวผัดไข่นะคะ แต่วิธีทำคือ คุณใส่น้ำมันก่อน แล้วก็เทปลาเกล็ดขาวลงไปจ้า แล้วก็ใส่น้ำมารอให้เดือดนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงที่มันเคลือบอยู่กับตัวปลาเนี่ยค่ะ มันละลายน้ำออกมานะคะ จากนั้นใส่ไข่ใส่ผักอะไรตามที่คุณชอบได้เลย ที่สำคัญคุณใส่กะเพราลงไปด้วยนะ มันจะได้รสชาติแบบอร่อยมากๆอะค่ะ แล้วนี่เลย แล้วมันแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ มันอาจจะจืดเพราะว่าเราใส่ข้าวลงไปผัดจืดเราใส่ซีอิ๊วขาวกับซอสแค่นั้นเองค่ะ อร่อยมากๆแล้ว จากนั้นผัดเสร็จ มีพริกแก้มอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บีบมะนาวบอกเลยอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆ นี่คือความอร่อยพร้อมใช้สไตล์ของนางงามนะคะ แบรนด์นางงามเนี่ยทำอะไรง่าย และก็คุณภาพนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจสินค้าแบรนด์นางงาม ทักหาแม่ค้าได้นะ แม่ค้าพร้อม ส่งค่ะ